ประกาศด่วนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุดีเปรสชันเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปด องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบแปด องศาตะวันออก มีความเร็วของลมสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นได้อีกเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งทางประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงของวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ อันหนึ่ง ในช่วงของวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม ร่องมรสุมจะกำลังแรง จะเลื่อนลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทางภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ก็คือทั่วประเทศแหละครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณของฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ตามรายงานจากการอัปเดตประกาศแจ้งเตือนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์จังหวัดที่คาดว่าจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี และทางราชบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และทางกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี ทางภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ทางราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และสตูล วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูงอยู่ที่ สองถึงสี่ เมตรกันเลยทีเดียว บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสามารถสูงได้มากกว่า สี่ เมตรอีกนะครับ ส่วนบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งฉบับนี้ก็เป็นฉบับล่าสุดนะครับ ประกาศรายชื่อพื้นที่เสี่ยงภัยออกมาแล้วนะครับ แอดมินจะติดตามข้อมูลข่าวสารให้อีกครั้งในคลิปถัดไปหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการอัปเดตเช่นไรนะครับ สุดท้ายนี้ขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ